จริงไหม
อืม
แหม เป็นที่ที่วัยรุ่นชอบมาสมัยผมเรียนผมก็มาอยู่แถวนี้แหละครับ
อ๋อคุณตั้มอยู่แถวนี้
ครับผม
นะคะใครเคยเจอหน้าคุณตั้มบ้างยกมือสินั่นไง
ครับ อ้าวเจอตอนนั้นเจอตอนนั้นทำไมไม่กรี๊ดอ่ะ
คุณ คุณตั้ม
สงสัยสงสัย
สงสัยโอเคนะคะอ้าวทีนี้นะคะคำถามแรกหลายคนอยากจะทราบเป็นไงคะหลังจากคว้าตำแหน่งเดอะสตาร์เก้ารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็ทำงานทุกวันครับ
ค่ะ
เจ็ดวันทำงานแน่นเลยทุกวันเลยแล้วก็ได้ไปทัวร์
ทุกวันเลย
บี ทู เอส นี่แหละครับหลายจังหวัดแล้วนะครับผมไปทุกภาคเลยเหนืออีสานใต้แล้วก็ไปภาคตะวันออกมาและมาสุดท้ายที่ราชบุรีบ้านเกิดครับผมซึ่งดีใจมากวันนี้ที่มีผู้คนมาให้การต้อนรับที่นี่ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะรู้สึกยังไงบ้างใกล้ชิดสักขนาดนี้
รู้สึกอบอุ่นครับรู้สึกว่าตอนแรกไม่นึกว่าเอ๊ะเขาเขาจะรู้กันไหมว่าเรามาตอนแรก
อ๋อเขาจะเขาเขาอาจจะคิดว่าเหมือนหลายปีที่แล้วที่คุณตั้มเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้
ใช่ครับแต่ก่อนยังเป็นแบบว่าเด็กโคง
เฮ้ย
เดินเดินอยู่แถวนี้ก็ไม่มีใครรู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงคะหล่อไหมคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
เก่งไหมคะ รักป้ะรักป้ะ นั่นไง
ขอบคุณมากครับ
ชื่น